สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 นะคะ ในวันนี้ก็เจอกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงเรียนของภาคบ่ายในวันนี้นะคะชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันนะคะ วันนี้มีผู้เข้าเรียนทั้งหมด 20 คนนะคะ แต่ว่ามีนักเรียนที่ขานชื่อมานะคะ ทั้งหมดแค่ 16 คนนะคะคนไหนที่รักษาสิทธิ์ให้กับตัวเองก็กรุณาเปิดไมค์แจ้งคุณครูด้วยนะคะ ว่าใครเข้าเรียนบ้างนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้ใครไม่แจ้งก็ไม่ได้เช็คชื่อให้นะคะ โอเคค่ะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกัน วันนี้เราจะเรียนในส่วนของสาระที่1นะคะ สาระที่1ว่าด้วยเรื่องของการอ่านนะคะ การอ่านในวันนี้นะคะ คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการอ่านออกเสียงที่เป็นลักษณะของบทร้อยแก้ว ลักษณะของการอ่านนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1ก็คือการอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้ว และประเภทที่2ก็คือการอ่านออกเสียงแบบบทร้อยกรองนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ บทร้อยแก้วคืออะไรตามความเข้าใจของเด็กๆเด็กๆเข้าใจไหมคะว่าการอ่านลักษณะบทร้อยแก้วเป็นยังไงลูก การอ่านออกเสียงที่เป็นลักษณะของบทร้อยแก้ว เป็นลักษณะของการอ่านแบบไหนเอ่ยใครทราบบ้าง ทราบไหมคะ การอ่านร้อยแก้วเป็นยังไงลูก ตามความเข้าใจของพวกเธอ การอ่านร้อยแก้วเป็นยังไงคะนักเรียน คำว่าบทร้อยแก้วกับบทร้อยกรองเมื่อสักครู่บอกไปแล้ว ลักษณะของบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองต่างกันไหมคะ ต่างกันไหมลูก
ต่าง
ต่างกันไหม บทร้อยแก้วกับบทร้อยกรอง
ต่างค่ะ
อ่ะเจอหน้ากิ่งพอดี กิ่งบทร้อยแก้วกับบทร้อยกรองต่างกันไหมลูก
ต่างค่ะ
เหมือนหรือแตกต่างกันคะ เหมือนหรือแตกต่างกันลูก
แตกต่างค่ะ
เหมือนหรือแตกต่างกัน คำตอบคือ
แตกต่าง
ต่างกันนะคะคำตอบคือต่างกันนะคะต่างกันนะ ระหว่างบทร้อยแก้วกับบทร้อยกรองจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นลักษณะบทร้อยแก้วนะคะ จะอ่านด้วยความเรียงธรรมดานะคะ แต่ลักษณะของการอ่านต้องอ่านให้เป็นอะไรคะ เป็นวรรคตอนนะคะ แล้วก็มีอักขระวิธีที่ถูกต้องก็คือไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการอ่านเว้นจังหวะนะคะในการอ่านในแต่ละอะไรคะ ในแต่ละวรรคเนาะ ในแต่ละวรรคนะคะอ่านเป็นลักษณะของข้อความทีละประโยคทีละประโยคใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะของการอ่านแบบร้อยกรองนะคะ ก็จะต้องอ่านให้ถูกต้องตามลักษณะของคำประพันธ์ บทร้อยกรองก็พวกโคลงฉันท์กาพย์กลอนนะลูก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะไปดูในส่วนของความหมายของการอ่านบทร้อยแก้วกันก่อน การอ่านบทร้อยแก้วคืออะไรนะคะ ก็คือการอ่านด้วยน้ำเสียงธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นลักษณะของการอ่านด้วยน้ำเสียงธรรมดา เป็นการอ่านเว้นวรรคตอน และเน้นเสียงในการอ่านนะคะ ให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะ เช่นลักษณะของการอ่านเสียงรอเรือ ลอลิง การอ่านคำควบกล้ำ การอ่านอักษรนำแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูหลักและวิธีการในการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันบ้างนะคะ ว่ามีกระบวนการและวิธีการอ่านอย่างไรบ้าง หลักข้อที่1เลยนะคะ ก็คือจะต้องอ่านออกเสียงตามเนื้อหา มีการเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นข้อความใช่ไหมลูก ประโยคมันยาวใช่ไหมคะมันมีหลายๆประโยค เป็นลักษณะของข้อความหรือบทความ เด็กๆต้องรู้จังหวะในการเว้น จังหวะในการแบ่งเว้นวรรคตอนเป็นอะไรคะ เป็นประโยค เป็นข้อความให้ถูกต้องนะคะ2อ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะว่าลักษณะของการอ่านอ่านอย่างไรนะคะ จังหวะตรงไหนที่เราจะต้องมีการเน้นไหมลักษณะของการอ่านบทร้อยแก้ว สามารถอ่านเสียงหนักเบาได้นะคะ เน้นเสียงคำหนัก เน้นเสียงคำเบา ข้อความที่เราต้องการเน้นนะคะ เพื่อย้ำให้ข้อมูลหรือข้อความนั้น มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะข้อ3นะคะ ลักษณะของการอ่านออกเสียงนะคะ เช่นคำควบกล้ำและอักษรนำสำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้กระบวนการและวิธีการอ่านออกเสียงระหว่างคำควบกล้ำกับอักษรนำถ้าเป็นลักษณะของคำควบกล้ำก็ต้องไปดูว่าคำควบกล้ำที่เด็กๆอ่านนั้น เป็นลักษณะของคำควบกล้ำแท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะ หรือว่าลักษณะของการอ่านอักษรนำอ่านอย่างไร อ่านออกเสียงหอนำไหมหรืออ่านออกเสียงอากึ่งเสียง หรืออ่านออกเสียงอนำยอนะคะ เด็กๆต้องรู้หลักและวิธีการอ่านเพื่อที่เราจะได้สามารถอ่านออกเสียงนะคะ ในเรื่องของการอ่านเสียงบทร้อยแก้วได้อย่างถูกต้องนะคะ ไปดูข้อ4ต่อค่ะ ลักษณะของการอ่านนะลูก เราจะไม่มีการชี้ตามตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการอ่านในใจก็ดี หรือการอ่านออกเสียงก็ดีนะลูกนะ เราจะไม่มีการชี้ตามตัวอักษรนะคะ เราจะต้องมีการกวาดสายตาตามบริบทแวดล้อมของข้อความนั้นเป็นบริเวณกว้างนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะอ่านข้อมูลหรือข้อความนั้นด้วยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าหยุดเพียงแค่ข้อความที่จะอ่านหรือคำที่จะอ่านเท่านั้น เวลาอ่านให้แบบกวาดสายตาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ลักษณะของการกวาดสายตาก็คือบริบทแวดล้อมข้อความนั้น เพื่อทำให้เราสามารถที่จะอ่านข้อความนะคะ ที่จะต่อไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อ 6 การอ่านนะคะ ลักษณะของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วจำเป็นจะต้องอ่านเพื่อจับประเด็นสำคัญของเรื่อง ประเด็นสำคัญของเรื่อง หรือใจความสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่านนั้น ต้องดูด้วยอะไรเป็นประเด็นสำคัญ และข้อความที่ได้จากการอ่านนั้น ประเด็นสำคัญมันปรากฏอยู่ส่วนไหน เด็กๆทราบไหมว่าเวลาเราอ่านเนื้อหาของเรื่อง สักเรื่องหนึ่งส่วนใหญ่เนื้อหาสาระสำคัญที่เป็นประเด็นสำคัญ จะปรากฏอยู่ส่วนใดของเนื้อหาลูกส่วนใหญ่ หลักๆเลยจะอยู่ที่ไหนอะอยู่ส่วนไหนของเรื่องอะส่วนต้นส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้าย ส่วนใหญ่จะปรากฏอยู่ส่วนไหนคะนักเรียน
ส่วน
ไหนลูกทราบไหม ทราบไหมคะ ทราบไหม อะตอบครูหน่อยเร็วๆเหมือนครูสอนคนเดียวเลยนะเนี่ย ไหนไม่ตอบครูสักคนเลย
ส่วนกลางค่ะ
ตอบผิดถูกไม่เป็นไรค่ะตอบมาเลยบางคนยึกยึกยักยักไม่กล้าตอบไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะ
ส่วนท้ายค่ะ
ท้าย
อยากให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเท่านั้นเองตอบมาเลยค่ะตอบได้ลูก
ส่วนท้ายค่ะ ท้าย ส่วนท้ายค่ะ
ตอบดังๆหน่อย ว่ายังไงนะคะ
ส่วนท้าย
ส่วนท้าย
ส่วนท้ายก็ได้ นอกจากส่วนท้ายมีส่วนอะไรอีกบ้าง มีส่วนท้าย มีส่วนอะไรอีกบ้างลูก ส่วนกลางได้ไหมส่วนกลางน่าจะมีด้วยไหมคะ ส่วนกลางได้ไหม
มี
ส่วนกลางได้นะคะ
ได้
ได้
ส่วนกลางก็ได้ ใช่ค่ะ ส่วนกลางก็ได้เนาะ โอเคนะคะ ก็ปรากฏเนื้อหาสาระสำคัญอยู่ส่วนกลางหรือส่วนท้ายก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อ7นะคะ จะต้องมีการสรุปสาระสำคัญที่ได้จากการอ่านด้วยนะคะ ว่าเนื้อหาสาระสำคัญที่ได้จากการอ่านนั้นนะคะ ปรากฏอยู่ในส่วนใดนะคะ แล้วก็บทสรุปของเรื่องที่เราอ่านนั้นนะคะ เขาพูดถึงเรื่องอะไรเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบทสรุปไปนะคะทีนี้ไม่ใช่อ่านธรรมดานะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่องโรคไข้เลือดออกนะคะ เด็กๆรู้จักโรคไข้เลือดออกไหม โรคไข้เลือดออกเกิดในหน้าไหนลูก โรคไข้เลือดออกเกิดในหน้าไหนเอ่ย ใครทราบ
ฝน
หน้าฝน
ในหน้าฝนก็คือฤดูกาลนี้ใช่ไหม
ฝน
ใช่ไหมคะ โรคไข้เลือดออกเกิดจากยุงอะไรคะ ยุงอะไรที่เป็นพาหะนำโรคลูก
ยุงลาย
ยุงลาย
นะคะยุงลายเนาะ โอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรื่องโรคไข้เลือดออกนะ ดูเนื้อหานะคะ โรคไข้เลือดออกนั้นสามารถหายเองได้ แต่ก็มีผู้ป่วยนะคะที่ส่วนน้อยนะคะ ที่มีอาการเข้าสู่ระยะรุนแรง หรือหลังมีไข้ 4-5 วัน สังเกตได้จากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีการปัสสาวะน้อยลง ไม่ร่าเริง แล้วก็มีเลือดออกตามร่างกายนะคะ ซึ่งระยะนี้จะเป็นระยะที่อันตรายนะคะ ควรไปพบแพทย์โดยด่วนนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยนะคะ มันจะออกเลือดตามรูขุมขนนะ ถ้าใครเป็นเยอะๆนะคะ อันตรายนะคะ สามารถเสียชีวิตได้นะนักเรียนนะ อาการของโรคไข้เลือดออกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อาการของโรคไข้เลือดออก หลังจากที่ยุงลายกัดได้ประมาณ 5-7 วัน อันนี้เป็นระยะของมันนะ หลังจากที่เราถูกยุงลายกัดประมาณ 5-7 วัน ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการไข้สูงขึ้น บางคนจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดตรงเบ้าตานะคะ ปวดศีรษะนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีอาการไข้ 2-3 วัน เริ่มจะมีเลือดออกตามที่ต่างๆ เช่น เลือดออกตามไรฟัน เด็กๆรู้จักไรฟันเนาะ รู้จักใช่ไหมลูก ตามซอกฟันนะคะ ตามไรฟันนะ เลือดกำเดาไหลออกมานะคะ มีเลือดออกมา แล้วก็มีจุดเล็กๆนะคะ ตามตัวของผู้ป่วยเองนะคะ บางคนอาจจะมีการอุจจาระเป็นสีดำด้วย อึออกมาเป็นสีดำนะนักเรียนนะ เนื่องจากนะคะ เริ่มมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งแต่ละจุดที่มีไข้เลือดออกนั้นนะคะ แต่ละจุดของไข้เลือดออกนั้นจะไม่เหมือนไข้หวัดนะคะ เพราะนะคะไข้เลือดออกนั้นจะไม่มีการอะไรคะ ไม่มีอาการไอแล้วก็ไม่มีน้ำมูกเนาะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของอะไรคะ อาการของโรคไข้เลือดออกนะคะ ในช่วงฤดูฝนเรามักจะมียุงลายนะคะ ไปอะไรคะ ไปวางไข่นะลูกนะเกาะตามแก่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาชนะนะคะ ต่างๆ ดังนั้นเราก็เลยมีการรณรงค์กันนะคะ ให้อะไรคะ คว่ำกะลามะพร้าวกระป๋องนมอะไรต่างๆนะคะที่เป็นกระบะที่สามารถที่จะเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกได้เมื่อยุงลายมันเป็นวางไข่ใช่ไหมมันก็จะมีการฟักตัวออกมาเป็นลูกโม่งใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นยุงมากัดเราดังนั้นวิธีการเราควรจะทำอย่างไรนะคะเวลานอนเด็กๆจะต้องมีการกางมุ้งนะลูกมีการกางมุ้งไม่ไปอยู่ในที่ที่ มืดนะคะเพราะว่ายุงลายมันจะชอบไปอยู่ตรงนั้นนะคะให้เราอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างนะคะเวลานอนก็กางมุ้งนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เดินเข้าไปในป่าหรือพื้นที่ที่มียุงชุมนะคะตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังดูแลรักษาตัวเองให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกด้วยนะคะในสถานการณ์แบบนี้เนาะมีโรคระบาดเกิดขึ้นหลายโรคเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การอ่านเด็กๆดูนะคะคุณครูจะให้เด็กๆดูได้สังเกตดูนะตรงนี้เห็นไหมบรรทัดแรกโรคไข้เลือดออกนั้นสามารถหายเองได้เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นอะไรคะการเว้นวรรคจังหวะในการหายใจเห็นไหมอันนี้คือประโยคที่1นะคะเป็นข้อความที่1ข้อความที่2ต่อมานะคะก็มีผู้ป่วยส่วนน้อยที่มีอาการระยะรุนแรงนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะเว้นไว้นี่เป็นประโยคที่2หลังจากนั้นก็อ่านมาต่อมาปั๊บนะคะสังเกตได้จากมีการอาการคลื่นไส้อาเจียนเห็นไหมคะวรรคตรงนี้นะคะเห็นไหมตรงนี้ก็คือเป็นรายประโยคที่3แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อธิบายว่ามีการปัสสาวะน้อยลงเห็นไหมวรรคนิดนึงไม่ร่าเริงมีเลือดออกตามร่างกายแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือการแบ่งจังหวะในการหายใจเวลาที่เราอ่านข้อความที่มีการยืดยาวเราจะต้องอ่านทีละวรรคทีละประโยคแบบนี้ค่ะนักเรียนเพื่อให้เราสามารถที่จะอ่านข้อความได้อย่างถูกต้องนะคะนี่เห็นไหมอาการของโรคไข้เลือดออกหลังจากยุงลายกัดประมาณ 5-7 วันเห็นไหมคะก็วรรคตรงนี้เว้นวรรคตอนนิดนึงในการหายใจแล้วก็ค่อยมาอ่านต่อว่าผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงขึ้นเห็นไหมคะก็วรรคอีกเป็นประโยคที่2ต่อมาบางคนมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายวรรคไปเรื่อยๆวรรคปวดเบ้าตา แล้วก็ปวดศีรษะนะคะหลังจากนั้นก็มีอาการไข้ 2-3 วันเห็นไหมคะเขาจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ คืออันนี้เขาเรียกว่าเว้นวรรคเล็กนะจะเป็นลักษณะของการเขียนเว้นวรรคเล็กนะคะการเขียนเว้นวรรคเล็กตรงนี้จะช่วยในการแบ่งประโยคในการหายใจนะคะและเวลาเด็กๆเจอพยัญชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำคำที่มีพยัญชนะตัวรอเรืออักษรนำหรือคำที่มีตัวการันแบบนี้ค่ะเด็กๆต้องสังเกตให้ดีว่าอ่านออกเสียงอย่างไรเมื่อเด็กๆได้ฝึกกระบวนการในการอ่านออกเสียงเป็นลักษณะของบทร้อยแก้วบ่อยๆแล้วก็จะทำให้เด็กๆสามารถที่จะอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะได้อย่างแม่นยำเป็นนักเรียนที่อ่านคล่องนะคะแล้วก็เขียนคล่องตามมาด้วยนะคะถามว่าทำอย่างไรจึงจะฝึกอ่านบทร้อยแก้วได้อย่างคล่องแคล่วก็คือต้องฝึกอ่านทุกวันนะคะใครที่ชอบอ่านหนังสือบ่อยๆเรียกว่าหนอนหนังสือเนาะก็จะทำให้1เป็นคนที่มีความรู้กว้างนะคะก้าวทันโลกแล้วก็2จะทำให้เราพัฒนาตัวเองในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำการเขียนสะกดคำแล้วก็การอ่านด้วยนะได้อย่างถูกต้องดังนั้นกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูก็เลยจะให้นักเรียนทำกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ จะให้นักเรียนไปอัดคลิปวิดีโอการอ่าน หัวข้อนี้จะส่งเป็นลักษณะของคลิปวิดีโอนะคะคล้ายๆกับคลิปวิดีโอนำเสนองานนั่นแหละนะคะ ให้นักเรียนไปอัดคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ในภาษาพาทีหน้า 35 เรื่องคุณค่าของชีวิตในหน้า 35 นะลูก แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งให้กับคุณครูดูด้วยนะคะ ในหน้า 35 นะ เป็นบทความสั้นๆค่ะ ไม่ยาวมากนักนะคะ อยู่ในภาษาพาทีหน้า 35 นะคะ เนี่ยมีประมาณเกือบ 10 บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมานะคะ ในกลุ่มส่งงานภาษาไทยในระดับชั้นป.5 ได้เลยตามห้องของตัวเองนะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้คะแนนทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ ตามนี้เนาะโอเค หัวข้อวันนี้ไม่ยากนะคะ แค่อ่านออกเสียงมาแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ หัวข้อของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะลูกคุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะลูก สวัสดีค่ะ